สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการมาว่าพอดแคสต์นะครับวันนี้เรามาพบกับหนังสือทรงคุณค่านั่นเองนะครับหนังสือที่ชื่อว่าหนังสือแห่งการตื่นรู้มีชีวิตที่คุณต้องการนะครับ ตอนที่สาม เจ็ดมกรานะครับเจ็ดมกราครับเราต้องผัดกันครับเราต้อง ผัดกันดำดิ่งทุกสู่ทุกสิ่งที่มีและนับเวลาของประธานและความรับผิดชอบของผลลัพธ์คือการผัดกันล้างจานและวางหน้าต่าง พายุทำให้อีกฝ่ายมีโอกาสได้นำน้ำ ถวายพระเจ้าโดยไม่ต้องกังวลเกี่ยวข้องเกี่ยวกับมื้ออาหารขณะที่คนหนึ่งสำรวจภายในอีกคนหนึ่ง ต้องดูแลเรารูปแบบที่ดีของเรื่องนี้คือการที่นักดำน้ำหาไข่มุกค้นหาความลึกเป็นของคู่กัน หากไม่มีถังน้ำหรืออุปกรณ์ควบคุมคนหนึ่งจะลอยอยู่ที่ผิวน้ำและคอยจับเส้นที่ผูกไว้กับอีกคนหนึ่งที่เหยียบทรายอย่างนุ่มนวลเพื่อหาสมบัติที่เขาคาดหวังไว้ เขาจำได้ เขาเดินลงไปด้านล่างมองดูใบไม้ ที่พลิ้วไหวและแกว่งไปมา จนเธอดึงเชือกเขากลืนอากาศเล็กน้อยที่เหลือขณะที่เขาขึ้นไปบนเรือ พวกเขาคุยกันหลายชั่วโมงโดยวางสิ่งที่เห็น ทุกไข่มุกที่หยาบและเป็นธรรมชาติในตอนเช้าเธอดำน้ำและเติมตะกร้าของพวกเขา จากนั้นเขาก็นับเวลาโดยเอามือพันสายของเธอไว้ นักดำน้ำไข่มุกเหล่านี้แสดงให้เราเห็นว่า เราเห็นถึงการทำงานร่วมกันและความมหัศจรรย์แห่งความไว้วางใจกัน เราต้องผัดกันใครก็ตามที่อยู่บนพื้นผิวจะต้องนับลมอย่างที่เหลือ เพื่อให้อีกคนด้านล่างสามารถดำน้ำได้อย่างอิสระ นั่งเงียบๆและใคร่ครวญถึงความสัมพันธ์ครั้งสำคัญที่คุณเคยมีกับเพื่อนคนรักหรือสมาชิกในครอบครัว หายใจเข้าออกอย่างมั่นคงและถามตัวเองว่าคุณผัดกันดำน้ำและนับเวลาหรือไม่ เมื่อย้ายไปแล้วครับให้ปรึกษาเรื่องนี้กับคนที่เรารักนั่นเองนะครับแปดมกราให้อาหารหัวใจของคุณมืดแค่ไหน มือก็รู้ ทางเข้าปากเสมอนะครับ ไนจีเรียเขียนไว้นะครับแม้มองไม่เห็นแต่เราก็รู้จักเลี้ยงตัวเองแม้ทาง ไม่ชัดเจนแต่หัวใจก็ยังเต้นแรงแม้จะหวาดกลัว อากาศของทุกสิ่งก็เข้าออกจากปอดเสมอ แม้ว่าเมฆจะหนาทึบแต่ดวงอาทิตย์ก็ยังส่องแสงอยู่ไปทางโลก สุภาษิต เอฟ สิ่งนี้ครับเตือนเราว่าสิ่งต่างๆไม่เคยเลวร้ายไปอย่างที่คิดในปัญหา เรามีปฏิกิริยาตอบสนองภายในที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ มีแรงกระตุ้นที่ลึกซึ้งของการดำรงอยู่ และมีชีวิตชีวาในการทำงานภายใต้ความยากลำบาก ที่เรากำลังดิ้นรน เราต้องจำไว้ว่ามือไม่สามารถกำจัดความมืดได้ แต่หาทางไปที่ปากเท่านั้น ในทำนองเดียวกันครับ ความเชื่อในชีวิตไม่สามารถขจัดความทุกข์ได้ มีแต่จะส่องหรือแต่มีแต่จะหาเลี้ยงหล่อเลี้ยงหัวใจเท่านั้น นั่งเงียบๆครับ และหลับตาและเอามือทั้งสองข้างปิดปากไว้ หายใจเข้าขนาดทำเช่นนี้และสังเกตว่ามือของคุณรู้ทางได้อย่างไร หากไม่มีคำแนะนำหายใจเข้าช้าๆและหลับตา ยกมือที่เปิดไว้ไปที่หัวใจ สังเกตว่าหากปราศจากหากปราศจากคำแนะนำของคุณ หัวใจของคุณก็จะรู้หนทางได้อย่างไร เก้า มกราคม ชีวิตในถัง รักและทำในสิ่งที่คุณต้องการ เซนต์ออกัสติน นะครับ มันเป็นสิ่งที่อยากรู้อยากเห็น โรเบิร์ตเติมน้ำในอ่างอาบน้ำแล้วใส่ปลาลงไปในอ่าง เพื่อที่เขาจะได้ทำความสะอาดตู้ปลาได้อย่างง่ายดาย หลังจากที่เขาขัดฟิล์มออกจากผนังเล็กๆ ที่พวกเขาสร้างขึ้นมา เขาก็ไปเอาพวกเขากลับมา เขาต้องประหลาดใจเมื่อพบว่าแม้จะมีอ่างทั้งหมดให้ว่ายน้ำ แต่พวกเขาก็รวมตัวกันอยู่ในพื้นที่เล็กๆ ขนาดเท่าเท่าถัง ไม่มีอะไรกักขังพวกเขาไว้ ไม่มีอะไรหลังพวกเขาไว้ ทำไมพวกเขาถึงไม่ว่ายไปมาอย่างอิสระล่ะ สิ่งมีชีวิตในแท้งส่งผลต่อความสามารถในการว่ายน้ำตามธรรมชาติได้อย่างไร ช่วงเวลาอันเงียบสงบ บทว่าสิ้นสิ้นเชิงนะครับ คือสรุปสรุปไว้สิ้นเชิงว่า คงอยู่กับเราทั้งคู่ไปอีกนาน เราอดไม่ได้ที่จะเห็นปลาตัวเล็กๆ เหล่านั้นไม่ไปไหนเลย นอกจากเข้าไปในตัวของมันเองแล้ว ตอนนี้เรายังมีเลนชีวิตอยู่ในถังบนโลกเหล่านี้หรือเปล่า และสงสัยว่าทุกวันนี้เราเป็นเหมือนกับพวกเขาด้านใดด้านหนึ่งหรือเปล่า เราจะไปไหนมาไหนไม่ได้นอกจากเข้าไปในตัวเองเลยเหรอ เราจะย่อโลโลกโค้งด้วยวิธีใดเพื่อไม่ให้รู้สึกถึงความกดดันจากการถูกจองจำของเราเอง ชีวิตในแท้งทำให้ฉันนึกถึงการที่เราถูกเลี้ยงมาดูอยู่ในบ้าน ในโรงเรียน มันทำให้ฉันนึกถึงการที่ถูกบอกว่างานบางอย่างเนี่ยไม่เป็นเป็นที่ยอมรับ งานบางอย่างเนี่ยอยู่ไกลเกินเอื้อม การถูกสอนให้ใช้ชีวิตแบบใดแบบหนึ่ง การถูกฝึกให้คิดว่ามีแต่สิ่งที่ทำได้จริงๆเท่านั้นที่เป็นไปได้ การถูกตักเตือนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ชีวิตนอกถังค่านิยมของเรานั้นมีความเสี่ยงและอันตราย ฉันเริ่มคิดเห็นว่าตอนเด็กๆเราได้รับการสอนให้กลัวชีวิตนอกถังมากแค่ไหน ในฐานะพ่อโรเบิร์ตเริ่มตั้งคำถามว่าเขากำลังเตรียมลูกๆให้พร้อมสำหรับชีวิตในถังหรือชีวิตในโลกที่ไม่สามารถควบคุมได้ มันทำให้ฉันสงสัยว่าวัยกลางคนนี้ความเป็นธรรมชาติใจดีและอยากรู้อยากเห็นล้วนเป็นส่วนหนึ่งของความสามารถตามธรรมชาติของเราในการว่ายน้ำหรือไม่ แต่ละครั้งที่ฉันลังเลที่จะร่วมกับสิ่งที่ไม่ได้วางแผนไว้หรือไม่คาดคิด หรือลังเลที่จะช่วยเหลือผู้อื่น หรือลังเลที่จะสอบถามเป็นสิ่งที่ฉันไม่รู้อะไรเลย ทุกครั้งที่ฉันละเลยแรงกระตุ้นที่จะวิ่งฝ่าสายฝน หรือโทรหาเพื่อน หรือโทรหาเธอเพียงเพื่อบอกว่าฉันรักเธอ ฉันสงสัยว่าฉันกำลังมึนงงกับตัวเอง กำลังว่ายน้ำอยู่กลางอ่างหรือเปล่า นั่งเงียบๆจนกว่าคุณจะรู้สึกถึงศูนย์กลางของคุณอย่างทั่วถึง ลุกขึ้นแล้วค่อยๆเดินไปรอบๆห้องของคุณ อยู่ณตอนนี้ ตอนนี้ให้เดินเข้าไปใกล้ผนังห้องของคุณและนั่งสมาธิเกี่ยวกับชีวิตในถังของคุณ หายใจให้ชัดเจนแล้วเคลื่อนตัวไปที่ทางเข้าประตูและนั่งสมาธิตามธรรมชาติกับธรรมชาติของสิ่งที่เป็นไปได้อย่างแท้จริงในชีวิต ตอนนี้ก้าวผ่านประตูแล้วเข้าสู่วันของคุณ ก้าวผ่านวันของคุณและเข้าสู่โลกของคุณนั่นเอง สิบ มกราอากิปะ เมื่ออาปิอากิปะนอนอยู่บนเตียงมรณะ เขาเข้าควรกับอาจารย์รับบี้ว่าเขารู้สึกว่าตัวเองล้มเหลว รับบี้ของเขาขยับ รับบี้ของเขาขยับเข้ามาใกล้ และถามว่าทำไม และอากิปะสารภาพว่าเขาไม่ได้มีชีวิตเหมือนโมเสส ชายผู้ที่น่าสงสารเริ่มร้องไห้โดยการยอมรับ ว่าเขากลัวการพิพากษาของพระเจ้าหรือความตายนั่นแหละนะครับ เมื่อถึงจุดนี้ครับ รับบี้ของเขาโน้มตัวเข้าไปในหูของเขาและกระซิบเบาๆว่า พระเจ้าจะไม่ตัดสินอากิปะที่ไม่ได้เป็นโมเสส พระเจ้าจะตัดสินอากิปะที่ไม่ได้เป็นอากิปะ เราเกิดมาพร้อมกับภาระผูกพันเพียงอย่างเดียวที่ต้องเป็นตัวของตัวเองอย่างสมบูรณ์ แต่เราใช้เวลาไปมากเพียงใดในการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น ทั้งที่ตายแล้วและมีชีวิตอยู่ สิ่งนี้ได้รับการสนับสนุนตามความจำเป็นในการแสวงหาความเป็นเลิศ แต่ดอกไม้ที่มีความเลิศไม่ได้ปราศจากที่จะเป็นป่า และป่าที่มีความสง่างามแบบไม่มีการจัดการ ก็ไม่นานก็จะเป็นเสือนะครับ มนุษย์เราพบว่าตัวเองตกอยู่ในความฝันของชีวิตคนอื่นอยู่เสมอ และเราแอบปรารถนาโชคลาภหรือมีชื่อเสียงของคนที่เราไม่รู้จักจริงๆ เมื่อรู้สึกแย่กับตัวเอง เรามักจะใช้ skill มากกว่าที่จะเข้าใจและดูแลตัวเอง เมื่อเราเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่น เราก็ไม่เห็นทั้งตัวเองและคนที่เราคบด้วย เราประสบกับการเปรียบเทียบเป็นระยะระยะ ราวกับว่ามีเพียงออนซ์เดียวนะครับ ที่จะเลี้ยงดูความโหยหิวของเราทั้งหมด แต่จักรวาลเผยให้เห็นว่าความอุดมสมบูรณ์ของมันชัดเจนที่สุดเมื่อเราสามารถเป็นตัวของตัวเองได้นั่นเอง ผมถึงชวนท่านฟังทุกท่านเนี่ยนั่งสมาธิไงล่ะครับ น่าลึกลับที่วัชพืชทุกตัว มดและกระต่ายที่บาดเจ็บ สิ่งมีชีวิตทุกชนิดมีกายภาพที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว ซึ่งเมื่อมอบให้กับสิ่งนั้นแล้ว ก็เกินพอแล้วนะครับ แต่ด้วยความที่เป็นมนุษย์เนี่ยเราจึงมักจะถูกรบกวนและถูกขัดขวางโดยความไม่มั่นคง ความลมแรงในหัวใจที่ทำให้ทำให้เรารู้สึกไม่คู่ควร และเมื่อมีลมแรงและความลำบาก บางครั้งเรารู้สึกว่าถูกบังคับให้พลองตัวเองขึ้นเหมือนอึ้งอ่าง เพราะในความเจ็บปวดของเรา มันดูเหมือนเป็นอย่างนั้น ทำให้รู้สึกว่าเราโตขึ้น เราก็จะห่างไกลความเจ็บปวด ถ้าเราใหญ่ขึ้น เราก็จะพลาดได้ยากขึ้น ถ้าเราโตขึ้นเราก็จะมีโอกาสถูกรักมากขึ้น จึงไม่น่าแปลกใจที่คนอื่นๆจะต้องมีขนาดเล็กลงเพื่อที่เราจะทำได้นั่นเอง รักษาภาพลวงตาที่ดูเหมือนยิ่งใหญ่กว่าความเจ็บปวดของเรา แน่นอนว่าประวัติศาสตร์เป็นเรื่องราวที่น่าถ่อมตัวของสภาวะเงินเฟ้อที่เกิดขึ้นจากความผิดพลาดของเรา และความจริงก็คือเรื่องราวการแก้ไขว่าเรากลับคืนสู่ความเป็นเราได้อย่างไร และความเห็นอกเห็นใจ ความเห็นอกเห็นใจอันแสนหอมหวาน เป็นเรื่องราวที่ไม่มีที่สิ้นสุดของการที่เราโอบกอดกันและยกโทษให้ตัวเราเองที่ไม่ยอมรับสถานที่สวยงามเป็นพิเศษของเราในโครงสร้างของทุกสิ่งที่มีอยู่ เติมน้ำลงในชามกว้าง จากนั้นทำจิตใจให้ผ่องใสในการทำสมาธิ และมองดูเงาสะท้อนของตัวเองอย่างใกล้ชิด ขณะที่เรามองเงาสะท้อนของเราเอง ปล่อยให้ตัวเองรู้สึกถึงความตึงเครียดของการเปรียบเทียบที่คุณมี รู้สึกถึงความเจ็บปวด ปวดร้าวจากการวัดตัวเองกับผู้อื่น หลับตาแล้วปล่อยให้ความรู้สึกนี้ผ่านไปอีกครั้งหนึ่ง ให้มองดูเงาสะท้อนของคุณในชามอย่างใกล้ชิด และพยายามมองตัวเองโดยเปรียบเทียบกับใครเลย ไม่ต้องมอง อย่าไปพยายามมองเปรียบเทียบกับใครเลย ล็อกการสะท้อนของคุณไว้ และปล่อยให้ตัวเองรู้สึกถึงสิ่งที่ทำให้คุณไม่เหมือนใคร ปล่อยให้เรื่องนี้ผ่านไปและง่ายดายนั่นเอง ส่วนวันที่ สิบเอ็ด ผมจะต่อในตอนต่อไปแล้วกันนะครับ รักท่านผู้ฟังทุกท่านสุดหัวใจจริงๆครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการคอมเมนต์นะครับ ขอบคุณมากจริงๆครับ และรักท่านผู้ฟังทุกท่านเสมอมานะครับ ค่ำคืนนี้นอนหลับฝันดีมีความสุขมากๆนะครับ ขอบคุณไปถึงคุณพ่อคุณแม่ที่คอยสนับสนุนผมให้มีความเจริญรุ่งเรืองและชีวิตที่มั่นคงครับ ขอบคุณไปถึงสิ่งมีชีวิตและไม่มีชีวิตสิ่งที่สัมผัสได้และสัมผัสไม่ได้ ผีวิญญาณเทพเจ้าความเชื่อทุกศาสนาเลย สิ่งที่มองเห็นและมองเห็น คลื่นความถี่ในทุกรูปแบบ เอเลี่ยน และสิ่งที่อยู่นอกโลกและในโลกก็ตาม ขอบคุณนะครับที่ทำให้ผมมีชีวิตมั่นคงและร่ำรวยนั่นเอง ขอบคุณไปถึงพลังงานที่เรียกว่าเงินที่ไหลเวียนในตัวผมถึง แปดพัน ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ และเพิ่มขึ้นมากขึ้นทุกๆวัน ขอบคุณไปถึงเงินทองและทองหลายๆพันตันที่ในตัวผมและในคลังสมบัติของผมนั่นเอง ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ